สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ ฮะ บ่บอกไว้ พูดอยู่ดิ น้ำข่อยพี่ ใช่ครับ พะนาวพอเห็ดครับพี่น้องครับ เพิ่นเอิ้นให้ผมมาเมืองครับ
หลายบ่หลายเมืองทุกอย่างเลยว่า
โอ้ไหนครับเห็ดเห็ดปวกยังเนี่ย
นี่นะคือตัวบ่รู้บ่รู้บ่สิ บ่รู้
เห็ดปวกแดงอ่ะคือ คนนี้ข้างในก็มี นี่ครับเห็ดเห็ด
อย่างอื่นมากูเห็นแต่จุ่มเลย
นี่นี่เอา
เปลี่ยนกัน
นี่ดิ
เอาสำนี่
บ่ฮู้นะเพียงคนนี้
เออ
นั่นข้างในมีสองสามดอกอยู่
มันสิมาเนาะ
เออสำนี่
มันสิบ่ได้ สร้างคงคงตักกันเว้ย
นี่ดอก โอ้ โอ้เก็บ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 แค่มึงได้เลย เก็บสอบไปเลยเก็บไปเลยมึงช่างมัน เก็บไปเก็บไป โอ้สลายกูหลายนี่ เก็บไปสิหาอะไรไปเยอะ นี่ก็มี
โอ้ยครับมาปล่อยเห็ดเข้าไคครับพี่น้องครับ หลายดอกเยอะครับ โอ้ฝีบาครับ โอ้ย ดอกยังไงครับ สามดอก ฝีบา สี่ดอก โอ้ปนอิ่มเลยเหรอครับพี่น้องครับ หมานหมาน ดอกครับปนอิ่มครับพี่น้องครับ มีอีกวะ น้อยเนาะ ออกแป้นแป้นพี่น้องเลย อันนี้อันนี้แม่งกินมันก่อนครับ โอ้พี่ครับดอกหนึ่ง อู้สองดอกสามดอก โอ้พี่ครับพี่น้องครับ ขออีกสามดอกครับพี่น้องครับ โอ้ดอกหน่อยก็มี <laughs> โอ้หลายดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกน้อยมัน <laughs> เป็นแปลนเลยพี่น้องเอ้ย นี่อ่ะ หลายดอกครับพี่น้องครับ หาอีกจังน้อยครับ ก็ยางเพื่อรถพี่น้องเอ้ยมาฝ่อพอดี ปวดอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย มันเสย <laughs> เฮ้ยมันเสยพี่น้องเอ้ยว่าเสียรถกลับบ้านแล้วเด้นี่มาหน่อยครับ เดี๋ยวดอกใหญ่ๆ สิบบาทได้กบ ครับ มาครับก็จะเก็บกลับแล้ว
ลุกขึ้นเห็นคือคุณเมียหลาย
ใส่ละเอียด
หมองนอนเนาะ
นี่ไม่ใช่ตาหิมุน
นี่โอ้ได้เกียบเตรียมตาพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกก็เฮาดิ
นี่ปวกจะเฮาหมุนเอลี
มนุษย์เอเล
อันนี้เอามาใส่กันครับพี่น้องครับ
นี่จุ่ม
โอ้ยเห็ดก็ค่อย
นี่ครับพี่น้องครับ
อันนี้ตับก็ไม่แป้งบ่วัน
โอ้น้องใหม่ก็ได้อยู่ตัวคือว่าบ่ได้บ่ได้พื้นติไปตก
นี่
บ่ได้ต้มดอกมื้อนี้
ไป
โอ้เดี๋ยวหลายดอกอยู่เด้อ
เฮาได้เฮ็ดอืมหา
เอ
ผมก็จะได้เฮ็
โอ้เห็ดก็ค่อย
อ
ดดอกซ้ำนี่
งามตัวน่ะ
โอ้ยบ่ ได้บ่งามเท่าเพิ่นสิสักดอกเพิ่นสิสักได้งามกว่า
โอ้ยแล้วขี่รถแล่นหาเว้ย
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เพิ่นมาเนาะเห็ดปวกแดงกับผู้บ่มานหาเจ้ากับเมียก็บ่ได้
โอ้ยคือบ่นาวพอล่ะหาดอกว่านี่
อืม สองงวดแล้วเนาะ
ติดรถออกไปแต่น่ะ
เฮาก็ฮู้กันว่ามันออก
โอ้มื้อนี้เพิ่นได้กระตาใหม่
เอาอันใหม่มาเรื่อย
กระตาเพิ่นหลายตัวจุ๋มเพิ่นอ้างอยู่
สิบเอ็ดหน่วยหาปองเรือหอยเต็มอยู่
ซื้อน้ำพญเนียม
คันกระตาคันมันหลายเพิ่นก็คันเฮ็ดออกหลายเพิ่นก็เอาไปเอาตาอยู่กับเก่าเพิ่นว่า
นี่ครับพญบุงพญปุนครับโอ้เดี๋ยวลายมาชวนให้เราครับพี่น้องครับ ตัวยายปูนโอ้ ยายปูนก็เสียคุณใบมึง
อ่ะเดี๋ยวเอา
<laughs> อันนี้ของยายปูนครับ อาด เห็ดรวมครับเห็ดปวก
แต่เฮ็ดออกหน่อยแต่เฮ็ดออกหน่อย
นี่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 
ตาจุ๋
เขาก็ตา
เอาใหม่
มไหนมันไหนเขาใครมาฝากมึง
น้อย
มันบ่หลายเนาะ
ไปใครว่าท่านไปหอแท้ลองก็ไปหน่อยสิ
โอ้โหทางที่เบิ่ง
ครับ ก็บ่หมานเพื่อนใดหรอกครับก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับ สวัสดีครับ เมืองบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับพี่น้องควายเต็มหนองพี่น้องเอ้ยมึง ควายงัวครับเหยียบควายทง